ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิต
คุณชุติมามีเรื่องของมะเร็งเต้านม
ค่ะ
เอ่อปัจจุบันนี้อายุสี่สิบแปดแล้วไปตรวจพบอะไรยังไงเจอยังไงบ้างฮะตอนแรก
ค่ะ ก็ ไปกระแทกโดนนะคะ
ไปกระแทกโดน
ค่ะแล้วเจ็บ ว่าเออ
บริเวณทรวงอก
ค่ะ
ถูกไหมฮะกระแทกโดนแล้วเจ็บ
เจ็บ
ก็เลย
มันนึกว่าเดี๋ยวก็หาย นี่มันเป็น
อืม
สามสี่วันแล้วก็ไม่หาย
ครับ
ก็ไปเลยหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยดูดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ
ได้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 ทำอะไรอะตรวจอัลตราซาวด์เอ่อมา
เขาดูดก่อนค่ะ
ทรวงอก
ดูด ดูดเอาชิ้นเนื้อ
ดูดไปเลย
ดูด เอาเข็มเจาะดูดไปไป
ดูดไปตรวจเลย
ค่ะ ไปตรวจ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ นัดไปก็บอกว่าเป็นมะเร็งขั้นที่สอง
อ๋อตรวจมาว่ามาเป็นมะเร็งเต้านมขั้นที่สอง
ค่ะ ค่ะ
จะต้องทำยังไงครับ
ต้องตัดค่ะ
โอ้ <laughs> อันนี้คือต้องตัดเลย
ค่ะ ตัด
เดี๋ยวถามอาจารย์นิดนึงครับว่าโดยโดย ทางการแพทย์ปัจจุบันนี้พอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเต้านมอย่างกรณีของคุณตุ้มเองเนี่ยขั้นที่สอง มีวิธีการรักษาอย่างไรได้บ้างครับ
จริงๆตัดดีที่สุดค่ะ เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมี
อ๋อ
ที่เป็นอะไรอะ เซลล์ที่ผิดปกติที่จะก่อให้เกิดมะเร็ง
ซึ่งอาจจะลามได้
ซึ่งมันจะลามได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะรุนแรงใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็ระยะที่สองแล้วตัดออกดีที่สุดนะคะ
ซึ่งคำแนะนำนี้เป็นคำตอบที่ ผู้หญิงทุกคนไม่ต้องการ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันเป็นความทุกข์ทรมานใจเพราะว่าเป็นสตรีเพศยังไงก็ต้องมีทรวงอก
ค่ะ
ถูกไหมฮะเอาละหนักใจละทำยังไงฮะ
ค่ะ ก็ตัด
ยอมตัดเลย โอ้แล้วแล้วยังไงฮะพอตัดไปแล้ว
ก็ตัดไปแล้วก็ช่วงทำคีโมค่ะ
อืม
เข็มแรกก็มีอาการแพ้
เดี๋ยวตัดแล้วต้องทำคีโมด้วย
ค่ะ
ทำไมไม่ทำไมมันทั้งทรมานใจอย่างนี้ฮะอาจารย์
นี่ก็สำหรับที่ว่าบางทีเราตัดแล้วมันอาจจะมีอะไรหลงเหลืออยู่ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เพื่อความปลอดภัย
ก็ต้องทำเคมีบำบัด
ก็ทำคีโมเพื่อที่จะให้เซลล์ที่มันอาจจะเล็ดลอดออกไปเข้าสู่กระแสเลือดอะไรพวกนี้นะคะมันอาจจะไปฝังตัวที่อื่นอันนี้ก็เป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน
อ๋อ อือฮะ ครับ เอาละเสร็จแล้วยังไงฮะ
แล้วก็มาทำคีโมเข็มแรก ก็มีอาการแพ้
ครับ ต้องทำทั้งหมดกี่เข็มฮะ
หกเข็มค่ะ
หกเข็มอ่ะฮะเข็มแรก
ค่ะเข็มแรกก็จะแพ้เวียนหัว ไม่มีแรง แล้วก็คลื่นไส้
อ่าฮะ แล้ว
ก็พอดี ทาง
ก็ไม่มีวิธีอย่างอื่นนะ
ไม่มีค่ะเพราะมา
คือคือกรณีอย่างนี้เนี่ยเป็นอาการแพ้ถูกไหมฮะอาจารย์ซึ่งบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็น
แพ้
คือปกติหมอเขาก็จะให้ยาอย่างอื่นที่ป้องกันการแพ้อะไรต่างๆเอาไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ
ครับ อืม
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่ายาคีโมนี่มันค่อนข้างรุนแรงนะคะ
ครับ
ที่มันสามารถไปทำลายเซลล์มะเร็งได้
อืม
แต่มันก็ทำลายเซลล์ปกติด้วยอะไรอัน
อย่างอื่นด้วย
ค่ะค่ะ
นี้มันก็เลยก่อให้เกิดอาการต่างๆได้
ค่ะ
ซึ่งอาการหนักเบานี่ก็แล้วแต่แต่ละคนถูกไหมคะ
ค่ะแต่นี่ก็ แพ้สองสามวันนะคะกว่าจะไปทำงานได้
อ๋อฮะ
พอมาระยะสองทำทำเข็มสองเข็มที่สองก็พอดีคุณโสพลแนะนำ
เข็มที่สอง ห่างกันห่างกันเท่าไหร่กี่วัน
ค่ะ เดือนค่ะ
เดือนหนึ่งคุณหมอจะนัดเดือนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ก็ทานยาที่คุณโสพลแนะนำ
ครับ
ก็มีบีมเนี่ยค่ะขวดเหลืองกับขวดเขียว
สีเหลือง
ค่ะสีเหลืองฉลากค่ะ
กับสีเขียว
แกแนะนำให้ทานก็ทานไป แล้วก็ไปทำคีโม
อืม อืม
ก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรค่ะแพ้ไม่มี
ทานทานยังไงฮะทาน
ก็สองเม็ด
สองเม็ด
ค่ะเช้าเย็น
สีเขียวสองเม็ด
ค่ะ
สีเหลืองสองเม็ด
ค่ะ
เช้าเย็น
ค่ะ
แล้วทานอยู่กี่วันถึงไปให้คีโมเข็มที่สองฮะ
ก็ มันมันระยะห่างก็เดือนหนึ่งนะคะ
อืมอ๋อก็ทานเดือนหนึ่งเลยประมาณเดือนหนึ่งก่อนที่จะไปให้เข็มที่สอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผลเป็นยังไงฮะ
ก็ไม่แพ้ค่ะ
ไม่มีอาการอาเจียน
ไม่มีไม่เวียนหัวไม่ขึ้นไส้ไม่เพลีย
ไม่คลื่นไส้ ไม่เพลีย
ค่ะ
เออเป็นไปได้ไหมฮะอาจารย์ว่าว่าชิน คือแบบว่าชินแล้วอะ ก็เลยไม่แพ้
ถ้ายิ่งฉีดมันยิ่งชินหรือเปล่า
ใช่ฮะ
มันยิ่งฉีดมันอาจจะยิ่งแพ้ถูกไหมครับ
<laughs> ผมคือผมเข้าใจว่าร่างกายเราอาจจะปรับได้หรือเปล่าฮะ
ก็คง ถ้าหากถ้าหากได้ก็อยากจะให้เกิดกับทุกคนเนาะ
อืม
มันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ปัญหามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็คืออาการอาการแพ้ยานั่นแหละ
อ๋อ ครับ อืมอืม
นะครับ ด้วยสาเหตุที่อาจารย์อภัยพูดถึงเมื่อกี้นี้คือมันไม่ได้ทำลายเฉพาะเซลล์มะเร็ง
ใช่
ทำลายเซลล์อื่นๆด้วยเม็ดเลือดขาวก็จะตกนะครับ
อืม
เกล็ดเลือดขาวก็จะลดนะครับแล้วอาการข้างเคียงมันก็จะตามมานะครับตามมาเยอะเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ทรมานมากหลายๆคนก็ไม่สามารถทำได้ต่อเนื่องแล้วก็ต้องหยุดนะครับ
อืม
บางรายนี่ก็อาจจะมีอาการติดเชื้อนะแล้วก็มีโรคการติดเชื้อเกิดขึ้นจนกระทั่ง
ครับ
เสียชีวิตจากการติดเชื้อมากกว่าจากการทำคีโมซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจเวลาทำคีโมนะครับ
อ๋อ ครับ
ปัจจุบันถึงได้มีความพยายามที่จะเอายาคีโมซึ่งไม่มีผลข้างเคียงนะฮะ
อืม
พยายามผลิตออกมาโดยที่ให้มุ่งเป้าไปสู่เซลล์มะเร็งเลย
โดยตรง
โดยตรงถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ไม่มีผลข้างเคียงเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่มันก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงก็ยังตามมาอยู่เรื่อยๆวิธีการที่เราจะทำให้ ดูแลตัวเองโดย chemotherapy หรือการทำคีโมตลอดรอดฝั่งก็คือต้องลดอาการภูมิคุ้มกันเหล่า ผลข้างเคียงเหล่านั้น
ครับ
นะครับแล้วด้วยผลิตภัณฑ์ Operation บิม ที่เราทำเราก็เชื่อว่าผลข้างเคียงนี้เกิดขึ้นเนื่องจาก ที เอช สอง ซึ่งมันสูงไปนั่นแหละนะครับ
อืม
ถ้าหากว่าเรากินแคปซูลสี สีเขียวนะ
ค่ะสี
สี
สีเขียว
เขียว
เขียวแล้วอีกตัวก็คือสี
สีเหลือง
เหลือง
สีเหลืองคือ turmeric ใช่ไหม
ค่ะ
นะทั้งคู่มันคล้ายๆกันฮะลักษณะการทำงานมันก็จะไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง นะฮะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง แล้วก็เพิ่ม T regulator ทั้งคู่มันจะไปกด ที เอช สอง
ครับ
ไม่ให้มันแสดงนะครับเมื่อเป็นอย่างนั้นอาการซึ่งจะเกิดขึ้นจากผลข้างเคียงจากการอักเสบทั้งหลายแหล่มันก็จะไม่เกิดนะครับ
อืม อืม
จากการที่ใช้ chemotherapy นะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันที่เราใช้ตรงนี้ แคปซูลที่กินอยู่เข้าไปเนี่ยนะครับมันยังมีความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย มะเร็งก็คือของแปลกปลอม
อืม
ใช่ไหมครับจริงๆแม้มันเป็นเซลล์ปกติในร่างกายของเรามาก่อนแหละ
ค่ะ
ครับ
แต่มันได้การมีการผ่าเราผ่ากอไปแล้วนะ
ค่ะ
นะเลยกลายเป็นเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกาย
ค่ะ
หน้าที่ของเม็ดเลือดขาวโดยเฉพาะเม็ดเลือดขาวนักฆ่านักเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเนี่ย
ครับ
มันมีหน้าที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเซลล์มะเร็งก็ถูกจัดการตรงนั้นได้ด้วยเพราะถ้าหากว่าแคปซูลของเราไปเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวให้ทำหน้าที่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็จะสามารถจัดการกับมะเร็งได้โดยตรงซะด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแคปซูลที่ให้ไปที่เราใช้นอกจากลดผลข้างเคียงตรงนั้นแล้วยังมีกำลังทำหน้าที่ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเราในกรณีนี้ก็คือเซลล์มะเร็งนะครับการทำงานตรงนั้นเราก็พบว่ามันเกิดขึ้นเนื่องจากการเพิ่มขึ้นจากการกระตุ้นของ
ครับ
T helper หนึ่งนะครับอย่างที่ภาพที่เห็นอยู่บนจอนี่นะครับจะเห็นว่ามันมีการเพิ่มขึ้นของ
อืม ครับ
T helper หนึ่งนะครับสีเขียวคือคนที่กินแคปซูล
อืม
นะของเราสีเหลืองคือกินแคปซูลแป้ง
ครับ
จะพบว่าสิบห้าวันเนี่ยจะมีสีเขียวเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วเราก็บอกว่า ที เอช หนึ่ง เนี่ยไอ้ทั้งสามตัวที่ที่หลั่งออกมาจาก ที เอช หนึ่ง เนี่ยมันทำให้บ่งบอกว่ามี ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น
ครับ
หรือมีการกระตุ้นให้ ที เอช หนึ่ง มากขึ้นนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้ ที เอช หนึ่ง ก็จะไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตหรือ killer cell เนี่ยให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมได้เพิ่มขึ้น
อืม อ่าฮะ ก็คือเซลล์มะเร็ง
นะครับ นะฮะก็คือเซลล์มะเร็งอันนี้ประการที่หนึ่งละ
ครับ
ในสิบห้าวันเช่นกันของการกินสี่แคปซูลต่อวันมีการเพิ่มขึ้นของ ที เอช สิบเจ็ด นะครับซึ่งวัดได้จากนี่ฮะในในกราฟที่สามเนี่ยกลุ่มที่สามเนี่ยเพิ่มขึ้นของ
ครับ
interleukin สิบเจ็ด
อืม
แล้วก็ interleukin ยี่สิบสองนะครับจะพบว่ามันเพิ่มขึ้นถึงห้าเท่านะฮะ
ครับ
ห้าเท่าตรงนี้ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์เลยอ่ะ เพราะว่านี่คือก็ก็อีกเม็ดเลือดขาวหนึ่งซึ่งจะไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวนักฆ่า จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเช่นกันเชื้อราแบคทีเรียไวรัสหรือมะเร็งเนื้องอกหรือมะเร็ง
อืม
จะถูกจัดการด้วยการกระตุ้นของ ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันเพิ่มขึ้นถึงห้าเท่าเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมันก็ความสามารถมันก็เพิ่มขึ้นห้าเท่า
อ่า
นะครับ
อ่าฮะ
ด้วยเหตุนี้จากการเพิ่มขึ้นสองเท่าของความสามารถเม็ดเลือดขาวโดย ที เอช หนึ่ง
ครับ
และ ที เอช สิบเจ็ด มันจะไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ค่อนข้างดีค่อนข้างดีมากๆนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันที่เราใช้ควบคู่กับ chemotherapy นะ มันจะได้ผลที่ดีมากๆเลย
อืม
นะครับ
สุดท้ายเข็มที่สามสี่ห้า
ปกติค่ะ
ปกติเลย
ค่ะ
ไม่มีผลอะไรเลย
ไม่มีก็ผมร่วงก็ ร่วงตาม
น้อยลง
ไม่ค่ะพอร่วงแล้วขึ้นไว
อ๋อร่วงแล้วขึ้นไว
ค่ะ กับพวกที่ไปทำด้วยกันนะคะพร้อมกัน
พร้อมๆกัน
ค่ะเขายังไม่ขึ้นเลย
ได้บอกเพื่อนๆด้วยไหมฮะ
<laughs> ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกแล้วแหมเก็บข่าวดีเอาไว้คนเดียวนะ
คือคือขึ้นขึ้นไวก็เพราะว่าเซลล์รากผมมันกลับมาใหม่นะฮะเซลล์ที่เจริญเร็วจะถูก
ครับ
chemotherapy ถูกยาคีโมจัดการเช่นเดียวกับเซลล์มะเร็งเพราะฉะนั้นเซลล์มะเร็งเซลล์เลือดผมก็ซากผมก็ตาย
อืม อ่าฮะ
ค่ะ
ทีนี้พอเราหาย เซลล์รากผมมันก็กลับมาใหม่
ครับ
แล้วจริงๆเนี่ยคนไม่เป็นมะเร็งก็เหมือนกันก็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 กินแล้ว ผมดกขึ้น นะ
อืม
คนที่กินสองแคปซูลต่อวันเนี่ยสามเดือนนะคุณไปดูสิผมจะดกขึ้น
อืม อาจารย์อย่าบอกสรรพคุณเยอะเดี๋ยวตอนนี้มัน
ในอันนี้อันนี้คือเรื่องจริง
มันเริ่มจะไปหลายอย่างเดี๋ยว
อันนี้คืออันนี้คือสรรพคุณของสิ่งที่เราใส่เข้าไปตัวหนึ่งนะซึ่งผมทราบดีแต่ไม่ที่เกิดเกี่ยวกับผมสร้างภูมิคุ้มกันหรอกนะเป็นคุณสมบัติของสมุนไพรตัวนั้น
เออ อ่าฮะเอาละเห็นบอกว่าตอนนี้ไปตรวจ
ค่ะเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วไปตรวจ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็พอดีที่ปอด
มีจุด
มีจุด คุณหมอก็เลยเอ็กซเรย์มาแล้วก็ว่ามีจุด แกก็บอกว่างั้นอีกอาทิตย์หนึ่งมาดูผลแล้วกัน
อ่าฮะ
ว่า เป็นยังไงค่ะก็ทานตัวเขียว
เป็นยังไง แล้ว อืม
ฉลากเขียว ก็ไปตรวจเอ็กซเรย์ก็ไม่มี
ตอนแรกไปตรวจมี
ค่ะค่ะ
พอสัปดาห์หนึ่งต่อมา
ค่ะ
ไปตรวจ
ไม่มีอะไรปกติค่ะ
ไม่มี เป็นปกติ
ค่ะ
แล้วมะเร็งที่เต้านมเป็นยังไงฮะตอนนี้
ก็ ไม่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 มี
ไม่มีค่า ไม่มีค่าอะไรขึ้นมา
ค่ะ
อ๋ออาจารย์พิเชษฐ์
ครับสุ่มเสี่ยงมากเลยนะเอาไปพูดอย่างนี้อากาศถ้าออกอากาศนี่นะครับถ้าไม่มีการอธิบาย
อืม
จริงๆคุณโชคดีได้มีได้มีลูกพี่ดีคุณคุณโสพล
ค่ะ
ซึ่งเป็นเภสัชกรนะที่เขาติดตามงานของเราตลอดแล้วก็สามารถอธิบายได้แล้วก็บอกว่าคุณควรจะทำอะไรอย่างไร ทีนี้จากการที่ที่เรามีการเกิดขึ้นใหม่
ค่ะ
ของอาจจะจุด
จุด
ค่ะ
เออ
ซึ่งอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้หรืออาจจะเป็นยังไงก็ได้
ค่ะ
คือยังไม่รู้อะไร
แต่อย่างไรก็ตามก็คือของแปลกปลอมนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วใช้อยู่หนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
กี่แคปซูลครับ
สองค่ะ
สองแคปซูลเท่านั้น
ค่ะ
วันละสองแคปซูลเท่านั้นเออก็เรื่องแปลกผมว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเซลล์มะเร็งนะมั้งอาจจะเป็น
ค่ะ
เนื้องอก
อะไรบางอย่างอืม
อะไรบางอย่างนะครับ ถ้าหากเซลล์มะเร็งมันน่าจะใช้เวลานานกว่านั้น
ค่ะ
ยังไงก็ตามคือไม่ว่าอะไรโผล่ขึ้นมาเราก็จัดการกันมาได้หมด
ค่ะ
สบายใจได้
ค่ะ
คือว่าเอาไม่มีอะไรผิดปกติดีกว่า
สบายใจได้ ครับ
นะครับเอาละครับขอบคุณมากครับ